โดน กระเด็นเลย เต็มปากครับผม ไม้เดียว โดนจนได้ สวัสดีครับ สวัสดีนานานักตกปลาแล้วก็ท่านผู้ชมครับผม พบกับผมเช่นเคยฮะนาเปาครับ วันนี้ก็พาออกไม้ตีปลาช่อนเช่นเคยครับผม วันนี้ก็ยังมาไม้เดิมครับผม วันนี้ออกมากับบรรยากาศหนาวๆครับผม ลมแรงมากเลยครับผม เหมือนฝนจะตกครับวันนี้ ไม่รู้ว่าปลามันจะกัดหรือเปล่านะครับผม ช่วงนี้ปลายิ่งหายากแล้วครับผม เดี๋ยวเราไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม ลมแรงมากเลยครับวันนี้ ไปครับผม ตัวแรกกว่าจะมาครับผมเนี่ย ไอ้ป๊อกครับผม น้ำมันลดไปเยอะครับวันนี้ ปลามันน่าจะขยับลงไปลึกเรื่อยๆนะครับผม ตีมันตั้งนานครับกว่าจะได้ตัวแรกครับผมนี่ฮะ กัดเป็นกบยางไทภูครับผม สีเหลือง สุดยอดครับผม มีตัวตามมา แต่มันไม่ยอมกัด จะกัดให้ไหม โดน ตัวที่สองครับผม ช่อนฮะ ช่อนปอกเหมือนเดิมครับผม กัดเป็นกบยางไทภูสีเหลืองครับผมกัดที่เดิมเลยฮะ ตัวที่สองครับผม สุดยอดครับ กระเด็นเลย เต็มปากครับผม นี่ฮะปลาช่อนครับผม ตัวที่สามนะครับ ปลากัดยากมากวันนี้ลมก็พัดแรงมากครับผม ตีแต่ละครั้งไม่ตรงสักทีเลยครับผม นี่ฮะกัดเป็นกบยางไทภูสีเหลืองครับผม สุดยอดครับผม หลุด โอ้วันนี้หลุดเยอะมากเลยครับผม ไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับผม หรือว่าเป็นวันพระก็ไม่รู้นะครับผม โอ้ เอ้าหลุด ผมไม่รู้วันนี้เป็นอะไรฮะหลุดบ่อยมากครับผมขึ้นมาแบบนี้ก็หลุดโอ้โห รู้เป็นอะไรวะเนี่ย วัดกระเด็น ไอ้ป๊อกครับผมนี่ฮะ เกิดเป็นกบยางไทภูสีเหลืองครับผม โอ้วันนี้ทำหลุดไปเยอะมากเลยครับผม ไม่รู้ว่าเป็นอะไรครับวันนี้ นี่ฮะ สุดยอดครับผม ไม้เดียว กัดซะแรงเลยครับตัวนี้ คุยตีมาตามช่องพอดีครับผมตัวนี้ใสสวยครับผมนี่ฮะ ช่อนครับผม กัดเป็นกบยาง ไทภูสีเหลืองครับผม อาปากแน่ นี่ฮะ กบยางไทภูสีเหลืองครับผมใสสวยฮะตัวนี้สุดยอดครับ กัด กันไม่โดน โดนจนได้ เมื่อกี้นึกว่าขายไปแล้วครับผมกระชากไป นี่ฮะ ตัวไม่ค่อยใหญ่ครับผมช่อนครับผม กัดเป็นกบยางไทภูสีเหลืองครับผม นี่ฮะ กำลังจะ วกกลับมาหารถพอดีครับผม ก็เลยเลาะตีดูครับผม นี่ครับผม สุดยอดครับ